เขาข้ออ้างเขาคือยกระดับคุณภาพ ถ้าเกิดเราสามารถผนวกนี้เข้าไปเลยเขาจะไม่ต้องคิดงานวิชาการไงเราคิดให้เขาจ่ายค่าที่พักโรงเรียนหนึ่งรองสี่คน
อย่างนั้นก็ปรึกษาเขาก่อนใช่ไหมคือใคร
ค่ะ ใครเอ่ย
ท่านกิติภพนี่หรือท่านรองอริยชัย
คิดครับ อริยชัยค่ะ
อ๋อ
รองอริยชัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะเราถามดูซิว่าถ้าคือถ้าอยากอยากให้เร็วเพราะว่าเขาจะได้ไม่ต้องคิดงานวิชาการอื่นไงเอาของเราสวมเลยน่าจะเป็นแถวชายทะเลแต่จำไม่ได้เขาบอกอยู่แต่จำไม่ได้แต่ว่าเขาพยายามคิดหาไง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ต้องคิดหาเราเอาว่าวันเวลาที่คุณไปเนี่ยงานวิชาการเราเป็นคนจัดการให้คือภาษาอังกฤษแทรกเข้าไปนะตอนโรงเรียนประหยัดมากขึ้น
โอเค
เนาะ โอ้ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเชิญเชิญค่ะ
จะมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะท่านรองทีมงาน ไอ้ประเด็นเข้าค่ายค่ายเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรเพราะว่าครูทั้งหมด อย่างวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าสิงหานี่มันจะเป็นหกโรงที่จะต้องไม่ออกแล้วออก
เว็บอยู่ เราจะได้ถ้าเกิดชนขนาดเล็กเราชนอะไรเราจะได้จับหลบกัน ยังไงพรุ่งนี้พรุ่งนี้เตรียมเข้าไปทั้งหมดนะคะไปทั้งทำงาน
ต้อง ต้องหลบเพราะว่าครูไปทั้งหมด
ครูก็ยกโรงเรียนเลยโรงเรียน เราเตรียมการเรียบร้อยแล้วเนาะ
คืออย่างนี้ค่ะลองว่า คุยกันตรงนี้พอพอเราเปิดงานวันเสาร์ปุ๊บเนี่ยจะให้ประธานคุยกับกรรมการเลยเราจะแบ่งงานให้เสร็จของวัน
ได้ ภารกิจของการแข่งสปีชกับภารกิจของที่สอนอวางแผนด้วยกันสอนอเป็นหลัก เพราะว่างานที่จะพาไปทำเนี่ยสำคัญมากขาดไม่ได้ใครขาดในเสียโอกาสแล้วนะ พี่เป้นัดเขาเลยเพราะว่ามันแค่ชี้แจง แค่ชี้แจงรายละเอียดของการแข่งขันเพราะนั้นนัดเขาซักว่าเราถ้าเราออกจากนู่นสัก
อ๋อ
เที่ยงอย่างเงี้ยโรงเรียนก็ออกจากโรงเรียนเขาก็ทำการเรียนการสอนไปพอเขาออกจากโรงเรียนเราก็นัดสักบ่ายสอง
ค่ะได้
แล้วก็มีอะไรอีกคะของพี่เป้ภาษาอังกฤษข้างบน ของสำนักงานใช่ไหมคะ
ค่ะพี่นา
เออเราเก็บเรียน
เสร็จหมดแล้ว
ค่ายศูนย์อีลิกอะไรต่างๆ
แล้วก็ของแอนนวลวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกถึงยี่สิบหก หกยี่สิบเจ็ด